สวัสดีค่ะ พบกับ FinSeries กันอีกแล้วนะคะ ช่องที่มีซีรีส์ฟินๆ มาให้รับชมกันแบบจุใจ ก่อนจะไปฟินขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้มาฟังเราสปอยซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้กับเรื่อง Don't Disturb My Study วิกฤตหัวใจยัยนักเรียนดีเด่น เรื่องราวความรักของหนานเซี่ยงหวานนางเอกของเรื่องสาวออฟฟิศสุดแกร่งที่มีความเด็ดในการตัดสินใจและจริงจังกับงานเป็นที่สุด เธอที่เก่งและเจ้าระเบียบมากทำให้เธอได้เป็นผอ.ของบริษัท ถึงแม้ว่าหน้าที่การงานของเธอจะดีเลิศ แต่ในสายตาของลูกน้องก็ต่างมองว่าเธอเป็นนางมารที่ใจร้าย ไม่ค่อยให้โอกาสคน ในความคิดของเธอทุกอย่างต้องเป๊ะอยู่เสมอ ในวันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมา หลังจากที่เธอได้เจอกับอีเหมยลี่ เพื่อนสนิทของเธอที่มาชวนเธอไปงานเลี้ยงรุ่นของโรงเรียนสมัยมัธยม แต่ด้วยหน้าที่การงานของเธอเลยปลีกตัวไปไหนไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ในคืนนี้หลังจากทำงานอย่างหนัก เธอก็รีแลกซ์ด้วยการอ่านหนังสือที่เหมยลี่เอามาให้เธอ หลังจากอ่านไปได้สักแป๊บ เธอก็เผลอหลับไป และทันใดนั้นเอง เมื่อนางเอกลืมตาตื่นขึ้นมาไงกลายเป็นห้องสอบของนักเรียนม.ปลายไปได้ เธอก็คิดว่านี่ต้องเป็นงานเลี้ยงรุ่นที่เหมยลี่บอกเธอแน่นอน แต่เหมยลี่ก็บอกให้เธอรีบเงียบซะ เพราะนี่เรากำลังสอบกันอยู่นะ แต่นางเอกก็ยังงงๆ และคิดว่าทุกคนคงแต่งธีมชุดนักเรียนกันอยู่แง่ๆ แถมเธอก็ยังแซวคุณครูหลี่ครูคุมสอบหน้าตาเฉย และทำทีโทรนัดประชุมที่บริษัทอีก ทำเอาเพื่อนในห้องก็หัวเราะเยาะให้กับความเพ้อเจ้อของเธอ และจู่ๆเมื่อเธอได้ส่องกระจกก็ต้องตกใจหน้าเหวอ เมื่อเห็นหน้าของตัวเองกลับมาเป็นเด็กสาววัยรุ่นอีกครั้ง แล้ววิ่งหนีออกจากห้องมา เธอที่มองดูรอบๆโรงเรียนก็รู้ได้ทันที ว่าตอนนี้เธอย้อนกลับมาเป็นเด็กม.ปลายอีกครั้ง แต่นางเอกที่ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง และคิดว่ากำลังฝันอยู่แน่ๆ เธอก็เอาดินสอจิ้มมือตัวเองจนเจ็บจี๊ด นั่นทำให้มั่นใจว่านี่คือความจริงไม่ใช่ความฝันแล้ว และนี่ก็คือหลินเซียวหรันพระเอกของเรื่อง หนุ่มสุดหล่อหัวหน้าทีมบาส หัวโจกประจำโรงเรียน เขามีนิสัยไม่ชอบการเรียน ชอบเกเร แกล้งคนอื่น และคนที่เขาหมายหัวและสนใจมากๆในตอนนี้ ก็คือนางเอกนั่นเอง หลังจากกลับมาจากโรงเรียน นางเอกที่ได้เห็นสิ่งต่างๆรอบตัวและบ้านของเธอเอง เธอก็ต้องเชื่อแล้วว่านี่เธอย้อนเวลากลับมาเมื่อ10 ปีก่อน เธอเลยรีบนอนเผื่อว่าตื่นมาเธอจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกก็เซ็งที่ตัวเองยังเป็นเด็กม.ปลายอยู่เลย ในวันนี้เธอได้มาที่หอสมุดเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการกลับไปอนาคต พระเอกที่กำลังหาหนังสืออ่านก็เจอนางเอกเข้า และสงสัยว่าเธอมาทำอะไรกันนะ ทันใดนั้นเอง จู่ๆเธอก็เอนตัวล้มลงกับพื้นดังตุบเขาที่เห็นก็รีบเข้ามาดูเธอทันที และคิดว่าเธอคงเครียดเรื่องสอบวันนั้นหรือไง ถึงได้ทำอะไรแปลกๆแบบนี้ เธอก็หงุดหงิดคิดว่าวิธีนี้จะได้ผลซะอีก เธอเลยไปหาผู้จัดการเซี่ยง และอธิบายทุกอย่างให้ฟัง ว่าเธอเป็นคนที่ผู้จัดการเซี่ยงรู้จักดี เธอเลยบอกนางเอกว่าที่เป็นอย่างนี้ ฟ้าคงอยากให้นางเอกแก้ไขอะไรบางอย่างหรือเปล่า ก็จงใช้ชีวิตและแก้ไขให้มันดีกว่าเดิม นางเอกเลยคิดได้ทันที ว่าสมัยม.ปลายเธอสอบเข้ามหาลัยกว้านหัวไม่ได้ เธอเลยมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำมันอีกครั้ง วันต่อมาก็ถึงวันเปิดเรียนแล้ว ผลการสอบแบ่งห้อง ปรากฏว่านางเอกที่ได้อยู่ห้องบ๊วย แต่เธอกลับไปนั่งอยู่ห้องคิง ครูเลยใช้ให้พระเอกไปตามเธอกลับมา แต่ดูเหมือนว่าเคมีการเข้ากันของทั้งคู่จะเป็นศูนย์ซะแล้ว เพราะเธอที่ไม่กลัวนิสัยเกเรของเขา กลับกันเขาเองที่เห็นแบบนั้นก็จ้องจะเอาชนะเธอแน่นอน นางเอกที่ตอนนี้กลายเป็นคนเด่นคนดังของห้องไปซะแล้ว เพราะเธอที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง บวกกับการที่เธออยากเข้ามหาลัยกว้านหัวให้ได้ เธอเลยขอคุณครูให้นักเรียนทุกคนได้เข้าแข่งขันตอบปัญหาฟิสิกส์กัน เพื่อนๆต่างก็แค้นเธอที่มันหน้า และไม่นึกถึงใจคนอื่นเลยสักนิด พระเอกก็หมั่นไส้นางเอกสุดขีด เขาและเพื่อนของเขาก็เลยแกล้งเธอไม่หยุด แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นผลกับคนอย่างเธอเลยวันนี้หลังเลิกเรียน นางเอกที่โดนปล่อยลมรถจักรยาน เธอก็ได้รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของแก๊งพระเอก เธอเลยใช้มารยาหญิงบอกกับครูว่าเธอมีธุระด่วน ครูเลยให้พระเอกที่กำลังจะกลับบ้านแล้วผ่านมาพอดี แลกรถกับเธอ สุดท้ายก็เป็นเขาที่ต้องเอาจักรยานไปซ่อมให้เธอ แถมเมื่อเขาซ่อมเสร็จยังเจอกับนางเอกนั่งกินข้าวสบายใจเฉิบรอรถจากเขาอีกด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะเป็นเด็ก แต่สไตล์การแต่งตัวก็ยังคงเป็นสาวออฟฟิศสุดเนียบนางเอกเลยมาที่ร้านชุดเพื่อหาเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ ขากลับก็มีหนุ่มเมาเหล้ามาคุกคามเธอและตามตื้อเธอไม่หยุด จนนางเอกเริ่มกลัว จู่ๆพระเอกก็เข้ามาขวางเอาไว้ แถมเขายังปกป้องเธอ และไล่ให้หนุ่มขี้เมาวิ่งหนีไป เขาที่หวังจะได้คำขอบคุณจากเธอ แต่ไงเป็นเธอที่บ่นเขาเรื่องเรียนเฉยเลย ดูเหมือนนางเอกที่จะไม่สนโลกก็ทำเรื่องอีกแล้ว วันนี้เธอใส่ชุดอยู่บ้านมาโรงเรียน ก็ทำเอาเพื่อนๆปวดหัวกับเธอ พระเอกเลยคิดจะแกล้งเธอ ในเมื่อวิธีแกล้งตรงๆไม่ได้ผล งั้นลองแบบอ้อมดูหน่อยละกัน เขาขอแลกที่นั่งกับเพื่อน เพื่อมานั่งข้างหน้านางเอก เพื่อที่จะกวนเธอระหว่างเรียน เพราะเขารู้ว่าตอนนี้การเรียนสำคัญกับเธอมาก และแล้วมันก็ได้ผล เธอรำคาญเขาและไม่มีสมาธิตอนเรียนเอาซะเลยตกเย็นทั้งคู่ที่เป็นเวรทำความสะอาด เขาที่รักความสะอาดจนเธอเองก็แปลกใจและชมว่าส่วนดีๆของเขาก็มีด้วยเหมือนกันแฮะ เขาเลยบอกเขามีส่วนดีเยอะแยะ แต่แค่ไม่อยากให้เธอเห็นเท่านั้นเอง พร้อมกับยิ้มหล่อไปหนึ่งที หลังจากทำเวรเสร็จ พระเอกที่เห็นนางเอกนั่งอ่านหนังสือคนเดียว เขาก็มีความรู้สึกแปลกๆต่อเธอขึ้นมาซะแล้ว ระหว่างที่นางเอกกำลังจะกลับ จู่ๆไฟก็เกิดดับ เธอก็ชะงักและไม่กล้าเดินต่อ ทำให้พระเอกรู้ได้ทันทีว่าเธอกลัวความมืด ทันใดนั้นเขาก็จับมือเธอ พาเดินฝ่าความมืดไปด้วยกันเลย เธอก็ตกใจแต่ก็แอบรู้สึกดีไม่น้อย เธอกลัวความมืดมากๆ แต่นางเอกก็ดันเดินผิด สะดุดจนขาแพลงเดินต่อไม่ไหว พระเอกเลยอาสาให้เธอขี่หลังเขาเดินไปด้วยกัน ถึงแม้ว่าไฟจะติดแล้ว แต่เขาที่ไม่อยากให้เธอเดินเพราะขาเจ็บ เขาเลยให้เธอขี่หลังต่อไปอยู่อย่างนั้น และก็ยังแซวเธอว่าหนักเหมือนไดโนเสาร์ชะมัดทั้งคู่หยอกล้อกันไปมา จนนางเอกที่สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความอ่อนโยนในตัวเขา ก็เผยยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เขามาส่งเธอขึ้นจักรยานกลับบ้าน แถมยังใจดีปั่นประคองเธอไปเรื่อยๆอีกด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกก็ได้มาดักรอนางเอกที่หน้าบ้านของเธอ เขากลัวว่าเธอยังไม่หายดีเลยทำทีให้เธอซ้อน และเขาเป็นคนเข็น จนถึงโรงเรียน แต่เขาก็ยังเป็นเขา ความเกเรซุกซนก็ยังคงไม่เปลี่ยน ในวันนี้เขาก็คิดแผนที่จะแกล้งเธอโดยการไม่ส่งการบ้านทางห้องและก็ของเธอด้วย แต่สุดท้ายนางเอกก็หาวิธีเอาการบ้านไปส่งให้ครูจนได้ ถึงแม้จะได้รับคำชมที่เธอส่งการบ้านอยู่คนเดียว กลับต้องอาย เพราะครูบอกว่าที่ทำมามันผิดทุกข้อเลย เพื่อนๆก็ขำกันยกใหญ่ ถึงแม้ว่านางเอกจะตั้งใจและมี passion ในการเรียนแค่ไหน แต่ความรู้ในหัวเธอตอนนี้ก็ยังมีไม่พอสักที พระเอกที่ทำทีมาคุยกับเธอ แต่เธอก็บอกว่าเขาน่ะมันดูง่าย เขาคิดจะทำอะไรเธอรู้หมด พร้อมกับบีบแก้มเขาแล้วพูดว่าเด็กน้อยคิดจะเล่นกับพี่ มันยังเร็วเกินไปย่ะทำเอาเขาก็เสียอาการหูแดงหน้าแดงรีบเดินหนีไปเลย วันต่อมานางเอกที่สอบฟิสิกส์ได้คะแนนเป็นที่หนึ่งของห้อง แต่คะแนนที่เธอได้คือ 49 คะแนน เทียบกับห้องอื่นๆแล้วยังเป็นคะแนนที่น้อยมาก และคนอื่นๆในห้องก็ต่างได้0คะแนน เพราะส่งกระดาษเปล่ากัน เพราะพระเอกเป็นคนสลับกระดาษนั่นเอง เขาอยากให้ครูหลี่มีปัญหา เพราะเขาคิดว่าครูหลี่เมินเฉยและไม่ปกป้องเจิงเจี้ยนเฟย ครูหลี่ที่เป็นครูประจำชั้นและครูสอนฟิสิกส์ก็ได้พูดเตือนคติเรื่องการสอบ ว่าถึงแม้นางเอกจะสอบได้แค่ 49 คะแนน แต่นี่ก็คือความพยายามของเธอ ความภาคภูมิใจของเธอ แล้วเมื่อไหร่คนอื่นๆจะมีความตั้งใจและความพยายามแบบนี้ ถึงแม้ว่าครูจะแก่ แต่ครูก็อยากให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจในตัวเองกันสักครั้ง ถึงแม้ว่าทุกคนจะส่งกระดาษเปล่า และทำให้ครูหลี่ต้องมีปัญหา แต่ครูหลี่ก็ไม่เคยโกรธเคืองเด็กๆห้องนี้เลยสักนิด และผลจากการสอบในครั้งนี้ทำให้ห้องม 6/7 ต้องเปลี่ยนครูประจำชั้นซะเลย ทุกคนที่ลึกๆแล้วก็เสียใจที่ครูหลี่จะไม่ได้เป็นครูประจำชั้นของพวกเขาแล้ว บ่ายวันนี้ก็มีการชุมนุมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของแต่ละห้อง โดยจะนำเอานักเรียนที่ได้คะแนนสอบที่ 1 ของแต่ละห้อง ขึ้นมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคในการทำคะแนนกัน นักเรียนห้องอื่นๆก็ดูถูกห้อง 6/7 ว่าเป็นห้องที่ห่วยแตก จนทุกคนก็อับอาย นางเอกที่เป็นตัวแทนของห้องก็ได้ออกมาพูด เธอบอกว่าเธอไม่มีอะไรจะพูดหรอก นอกจากอยากให้เพื่อนๆม 6/7 ทุกคนไปขอโทษครูหลี่ซะ เพราะตอนนี้คนที่อับอายไม่ใช่นางเอกแต่เป็นคุณครูหลี่ เพราะครูหลี่ตั้งใจและพยายามสอนทุกคน เพียงเพราะอยากแกล้งนางเอกเลยทำให้ครูหลี่ผิดหวังแบบนี้กันหรอฮะ ทุกคนที่ได้ฟังเธอพูดแบบนั้นก็รู้สึกผิดในใจ และทันใดนั้นเอง ทุกคนก็ลุกขึ้นพากันไปหาครูหลี่ พวกเขาขอโทษครูหลี่ที่ดื้อและทำตัวไม่ดีแบบนี้ และแล้วความคับข้องใจของทุกคนกับครูหลี่ก็ได้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว วันต่อมาหลิวอี้ไปที่อยากจะช่วยนางเอกติวเรียน ทั้งคู่ก็ได้แลกเปลี่ยนเลคเชอร์และ MP3 กัน พระเอกที่เห็นเข้าพอดีก็หงุดหงิดใจหึงหวงเธอขึ้นมา ในขณะที่วิ่งรอบสนามอยู่นั้น เขาก็เข้าไปจ้อแจ๊หลิวอี้ไป ถามนู่นถามนี่เกี่ยวกับนางเอกอยู่อย่างนั้น ช่วงนี้ห้องม.6/7 ก็กำลังคิดหนักกับการที่ต้องเลือกครูคนใหม่เข้ามาประจำชั้นแทนครูหลี่ครูเลี้ยวที่สอนอยู่ห้องม.6/2 เด็กหัวกะทิอยู่นั้น พระเอกก็ปิ๊งไอเดียเด็ดเสนอชื่อครูเลี้ยวมาทดลองสอนห้องเขาซะเลย ครูเลี้ยวเป็นครูที่เก่งและอ่อนโยนมาก เขาเลยคิดว่าครูเลี้ยวจะช่วยเรื่องการเรียนของพวกเขาได้ ต่างจากครูวังที่ดูเหมือนจะดุๆหน่อย และพระเอกก็กลัวครูวังอยู่ไม่น้อย ฉะนั้นพระเอกเลยบอกให้ทุกคนช่วยกันเอาใจครูเลี้ยวสุดกำลัง เพื่อที่จะให้ครูเลี้ยวมาประจำชั้นแบบถาวรครูเลี้ยวที่ฮอตสำหรับเด็กห้อง7สุดๆ ก็แทบจะไม่มีเวลาได้พักหายใจกันเลยทีเดียว ทุกคนต่างเข้าหาและเอาใจครูเลี้ยวตลอดเวลา จนทำให้ครูคนอื่นเป็นกังวลว่าครูเลี้ยวจะไม่ไหวเอาได้ และแล้วก็มาถึงวันที่ครูประจำชั้นคนใหม่เข้ามาสอนอย่างเป็นทางการ และหน้าที่นี้ก็ตกเป็นของครูวังนั่นเอง ครูวังที่ภายนอกดูเหมือนจะโหด แต่จริงๆแล้วเขาใส่ใจเด็กๆมาก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีประสบการณ์เป็นครูประจำชั้นเลย และครูประจำชั้นนักเรียนม.6 จะเป็นงานหิน แต่ตลอดระยะเวลาช่วงที่ครูหลี่ไม่อยู่นั้น เขาได้ศึกษาพฤติกรรมและนิสัยของเด็กห้อง7เป็นอย่างดี เขาเล็งเห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของทุกคน และทำแผนการเรียนมาให้แต่ละคนอีกด้วยครูวังที่มุ่งมั่นตั้งใจและพยายามอย่างสุดกำลังที่จะซื้อใจเด็กห้อง7ให้ได้ ครูวังสร้าง passion สร้างขวัญกำลังใจให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดี จนทุกคนก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมา ครูวังบอกกับทุกคนว่าถึงแม้พวกเขาจะเป็นเด็กห้องบ๊วย แต่ผลการเรียนมันกำหนดค่าของทุกคนไม่ได้หรอกนะ ประโยคนี้ทำให้ครูวังชนะใจทุกคนอย่างขาดลอย และประทับใจกับการเริ่มต้นของครูวังมากๆวันต่อมานางเอกที่ให้หลิวอินไปมาช่วยติวให้กับเธอ ระหว่างที่ทั้งคู่ติวกันอยู่ที่ร้านอาหาร พระเอกก็บังเอิญมาเห็น เขาก็หึงเธอจนอาการออก พร้อมกับบ่นว่าเธอไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวเลย แทนที่จะติวกับเพื่อนห้องเดียวกันยังจะดีสักกว่า เขาก็บ่นอยู่อย่างนั้น เมื่อครูวางมาเป็นครูประจำชั้น บรรยากาศในห้อง7ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมมากเลย พระเอกที่ได้เป็นรองหัวหน้าห้อง และนางเอกที่ได้เป็นตัวแทนฝ่ายวิชาการของห้อง นักเรียนห้อง7ก็ต่างตั้งใจเรียนกันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย และยังมีข่าวดีที่เจิงเจี้ยนเฟยจะได้กลับมาเรียนอีกครั้ง ทุกคนก็ดีใจกันมากๆ และในช่วงวันหยุดยาวนี้ พระเอกก็ได้ชวนนางเอกไปปาร์ตี้เล่นสนุกด้วยกันกับเพื่อนๆ ตอนแรกเธอก็ปฏิเสธ แต่เมื่อเขามาตามตื้อถึงหน้าบ้าน เธอก็จำยอมไปกับเขาซะเลย เมื่อเขาเห็นเธอแต่งตัวเดินมานั้น ก็ทำใจเขาสั่นเต้นรัวไม่เป็นจังหวะไปซะแล้ว เขายังทำทีปั่นให้เธอซ้อนจักรยานนั่งไปพร้อมกับเขาอีก แผนสูงจริงๆเลยนะพ่อเพย์บอยนางเอกก็ถามว่าวันหยุดยาวแบบนี้จะชวนเธอไปทำอะไรกันแน่ พระเอกก็รีบตอบจนเผลอบอกว่าไปเดท ก่อนจะรีบเปลี่ยนไปบอกว่าไปปาร์ตี้ไง ถามเยอะจริงๆเลยนะเธอเนี่ย เมื่อทุกคนมาถึง พวกเขาก็หากิจกรรมต่างๆทำกัน เขาที่ขอจับคู่กับเธอก็ช่วยกันเล่นเกมอย่างสนุกสนานพลางได้ใกล้ชิด นางเอกที่จริงจังกับเกมจนหัวของเธอเกือบจะโดนหน้าของเขาอยู่แล้ว เขาก็ใจสั่นหวั่นไหวและยิ้มชอบใจที่ได้ใกล้กับเธอแบบนี้วันต่อมาดูเหมือนว่านางเอกก็จะเริ่มเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆบ้างแล้ว เพื่อนๆเลยชอบถามเกี่ยวกับอนาคตของเธอให้เธอทำนายอนาคตบ้างล่ะ จนพระเอกก็อยากถามบ้าง เขาถามเธอว่าในอนาคตคนที่เป็นแฟนเธอใช่เขาหรือเปล่า ทำเอาเธอที่ได้ยินก็อึ้งไป ก่อนจะเอาปากกามาเคาะหัว แล้วบอกให้เขาเลิกฟุ้งซ่านและตั้งใจเรียนซะ แต่เมื่อเขาหันไป เธอที่คิดกับคำถามของเขาก็แอบยิ้มอยู่คนเดียวอย่างนั้น ในวันนี้มีการแข่งบาสระดับมัธยมปลาย ระหว่างทีมพระเอกและทีมโรงเรียนอันดับ 5 ที่ขึ้นชื่อว่าชอบเล่นสกปรกทีมหนึ่งเลยก็ว่าได้ การแข่งขันเป็นไปอย่างสูสี และทันใดนั้นเองทีมโรงเรียนอันดับ 5 ก็เริ่มเล่นสกปรกตุกติกในหลาย ๆ จังหวะ ถึงแม้ว่าทีมพระเอกจะรับมือกับคู่แข่งได้ แต่ถ้ากรรมการเข้าข้างไปด้วย ก็ดูท่าว่าคราวนี้พวกเขาจะเจอศึกหนักจริง ๆ แล้ว และก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น เมื่อทีมโรงเรียนอันดับ 5 เล่นนอกเกมกระแทกจางเชาจนคู่หวังโดนลูกหลงจนสลบไปทำให้การแข่งขันต้องหยุดลง ทุกคนก็เป็นห่วงครูวังกันมาก นางเอกเลยแนะนำครูวังให้ใช้ช่วงนี้เป็นการกอบโกยความเป็นห่วงของทุกคน ให้เป็นการตั้งใจเรียนมากขึ้น เช้าวันต่อมา นางเอกที่กำลังปั่นจักรยานไปโรงเรียนอย่างสบายใจ จู่ๆพระเอกก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ กระโดดขึ้นซ้อนเธอ จับไหล่เธอเอาไว้ นั่งไปจนถึงโรงเรียนเลย วันนี้ทั้งคู่มีเรียนภาคค่ำในระหว่างที่พระเอกกับเฉินซิวอินนั่งทำแบบทดสอบกันอยู่นั้น ก็บังเอิญเจอนางเอกกับหลิวอี้ไปอยู่ด้วยกันอีกแล้วทำเอาเขาก็ไม่สบอารมณ์เอาซะเลย รีบลากตัวเธอเดินกลับห้องไปด้วยกันทันที ขากลับเธอก็ชวนเขากลับด้วยกัน แต่เขาที่เล่นตัวก็ทำทรงขอกลับเอง หวังให้เธอง้อ แต่ผิดคาด เธอก็ไม่ง้อ และปั่นจักรยานกลับคนเดียวหน้าตาเฉย ทิ้งให้เขายืนเอ๋ออยู่แบบนั้นคนเดียว นางเอกที่เห็นแม่ของเธอทำงานหนักทุกวัน พอบ้านเธอเป็นร้านซักอบรีด เธอเลยเป็นห่วงแม่และอยากจะช่วยงานแม่ ในวันหยุดเธอเลยอาสาจะไปส่งเสื้อผ้าให้เอง เมื่อเธอมาถึงห้องบนคอนโดที่ต้องส่งเสื้อ และทันใดนั้นเอง คนที่เปิดประตูมารับเสื้อก็ดันเป็นพระเอกไปซะได้ แถมเขาที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อ นางเอกก็เห็นซิกแพคพระเอกแบบเต็มๆทำเอาเธอกับน้ำลายสอ มองตาไม่กระพริบ และเขาเองก็เขินเธอรีบไปหาเสื้อมาใส่อย่างไว เขาชวนเธอมานั่งเล่นในห้องก่อน แต่เขาก็เลิ่กลั่กทำตัวไม่ถูก ที่อยู่ดีๆก็ได้อยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้ จนเธอแซวว่าเขินจนใส่เสื้อกลับด้านเลยหรือไง เขาเลยรีบแถว่าที่ใส่กลับด้านแบบนี้จะทำให้เขาเท่ไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากกินข้าวเที่ยง นางเอกที่มีนัดกับหลิวอินไปเพื่อแลกเลคเชอร์กัน พระเอกที่รู้ก็เลยเดินตามเธอมาติดๆ แต่เธอกลับไม่สนใจเขาและเสียบหูฟังเมินเข้าไป เขาก็โผล่เข้าไปแย่งหูฟังจากเธอมาทำให้ทั้งคู่ได้สบตากันแวบหนึ่ง ก่อนที่จะเป็นนางเอกที่เดินหนีไปหาหลิวอินไปซะก่อน วันต่อมาหลังจากที่เฉินซิวอินและหลิวอินไปได้ถ่ายทำวิดีโอแนะนำโรงเรียนออกไปทำให้มีคนขุดคุยรูปเก่าๆของเธอสมัยเด็กขึ้นมาทำให้พระเอกเป็นห่วงซูอินเอามากๆด้วยความเป็นเพื่อนสนิทเลยขอร้องให้นางเอกช่วยตามหาคนที่เอารูปเก่าๆของซูอินไปโพสต์ลงโซเชียล เธอก็ยินดีที่จะช่วยเขา แต่มีข้อแม้ว่าเขาต้องมาเป็นเบ๊ให้กับเธอ เธอที่อยากตั้งใจเรียน เลยคิดจะให้เขาช่วยทำให้เธอมีสมาธิมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็เล่นเอาพระเอกก็คิดหนัก เพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครกล้าหืออือกับเขาเท่านางเอกมาก่อนเลย วันต่อมานางเอกก็ได้ทำสัญญามาให้พระเอกเซ็นเสร็จสรรพเพราะถ้าอยากให้เธอช่วย เขาก็ต้องลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรไว้จะดีกว่าสัญญาปากเปล่า ในสัญญาก็มีทั้งเงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือหลังจากช่วยเหลือทั้งคู่ต้องทำอะไรบ้าง มีบอกไว้หมด ถึงแม้ว่าจะขัดใจเขาไปบ้าง สุดท้ายพระเอกก็เซ็นยินยอมแต่โดยดี นางเอกที่ใช้เวลาไม่นานก็ตามสืบจนเจอตัวการจนได้ ทั้งคู่มาที่โรงเรียนอันดับ 9 ด้วย แต่ยามที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยลังเลที่จะให้พวกเขาเข้าไปด้านใน แต่ด้วยไหวพริบของพระเอกก็ทำให้ยามเชื่อ จนปล่อยพวกเขาเข้ามาในที่สุด ทั้งคู่จัดการตัวการได้อยู่หมัด และสั่งให้เขาลบโพสต์เดี๋ยวนี้ เพราะนางเอกได้ทำการบันทึกเสียงของเขาที่ยอมรับสารภาพทั้งหมดแล้ว ในขณะที่ทั้งคู่นั่งรถบัสกลับมาด้วยกัน พระเอกก็ขอให้นางเอกหยุดคิดว่าเขาเป็นเด็กน้อยจะได้หรือเปล่า เธอที่กำลังอารมณ์ดีก็บอกได้สิ เธอจะไม่มองเขาเป็นเด็กน้อยแล้วก็ได้ เขาก็ยิ้มดีใจ ทั้งเขาและเธอก็ต่างชวนคุยกันไปมาอย่างสนุกสนาน ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ไปในทิศทางบวกสุดๆ ในตอนนี้หลิวอินไปก็ทำตัวแปลกๆ ออกห่างจากนางเอกแบบเห็นได้ชัด เธอเลยเข้าไปถามตรงๆว่าเธอทำอะไรผิดหรือเปล่า ทำไมเขาต้องหลบหน้าหลบตาเธอด้วย หลิวอินไปก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพูดไม่ถูก นางเอกเลยบอกว่าแบบนี้ตกหลุมรักใครอยู่หรือเปล่า เธอทำให้เขาต้องลำบากหรอ หรือทำให้คนที่เขาชอบไม่ชอบหน้าเธอหรอ หลิวอินไปก็รีบบอกว่าไม่ใช่แบบที่เธอคิดสักหน่อย และรีบเปลี่ยนเรื่องทันที เมื่อนางเอกกลับไป เขาก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เพราะคนที่หลิวอินไปชอบก็คือนางเอกซะเอง หลิวอินไปที่อยากจะสารภาพรักกับนางเอก เขาเลยอัดคำสารภาพรักลงใน MP3 เอาไว้ เพื่อที่เวลาเจอเธอครั้งต่อไป เขาจะได้ส่งมันให้เธอฟัง วันต่อมา พระเอกที่กำลังซื้ออาหารกลางวันไว้ให้นางเอก เขาก็บังเอิญได้ยินเพื่อนห้องสองพูดดูถูกนางเอก ว่าต่อให้นางเอกพยายามแค่ไหน เธอก็ไม่มีวันย้ายมาห้องสองได้แน่นอน เขาที่ได้ยินก็ฉุนขาด เข้าไปเอาเรื่องทันที เขาบอกว่านางเอกมีดีพอที่จะเข้าไปอยู่ห้องสองอยู่แล้ว และห้องเจ็ดอย่างเราก็มีความสามารถมากพอละกัน อย่ามาดูถูกกันเชียวนะ เขาปกป้องเธอสุดๆ จนจางเชาก็งงไปว่าเขาไปญาติดีกับเธอเกินหน้าเกินตาไปไหม พระเอกเลยบอกว่าห้องเดียวกันตีกันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าห้องอื่นมาว่าห้องเรา เราต้องปกป้องไม่ใช่หรือไง หลิวอินไปและนางเอกที่เดินมาด้วยกัน ก็เจอกับพระเอกเข้าพอดี หลิวอินไปเลยให้ MP3 ที่อัดคำสารภาพรักไว้ให้กับเธอได้ฟัง พระเอกที่เห็นก็หงุดหงิดใจ แถมนางเอกก็ยังลืมว่ามีนัดกินข้าวเที่ยงกับพระเอกอีก เขาก็งอนตุ๊บป่องเดินหนีเธอไปเลย เธอก็รีบตามง้อเขาสุดชีวิตทันที ในระหว่างที่ผอ.เขตการศึกษากำลังพูดอยู่ในห้องประชุมนั้น จู่ๆ MP3 ของเจียงตาลิ่งก็ดังขึ้นกลางห้องประชุม จนทำให้ผอ.จางไม่พอใจมาก เลยยึด MP3 ของนักเรียนห้อง7ทุกคนไปซะเฉยๆ เช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกได้ซื้อ MP3 เครื่องใหม่มาเพื่อทดแทนเครื่องเก่าที่โดนผอ.จางยึดไปมาให้กับนางเอก แต่เธอก็ไม่อยากได้ก็ปฏิเสธเข้าไป ทำให้พระเอกเลยตัดสินใจแอบเข้าไปในห้องผอ.จางเพื่อสับเปลี่ยน MP3 ของนางเอกกับอันใหม่ที่เขาซื้อมา แต่ดันโดนผอ.จางจับได้ซะก่อนทำให้พระเอกโดนตัดชื่อออกจากทีมบาสโรงเรียน เขาก็อึ้งสุดๆที่โดนทำโทษแบบนี้ นางเอกเลยเรียกพระเอกมาคุยให้รู้เรื่อง เธอก็โวยวายว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วย เขาที่แคร์เธอมาก แต่เธอกลับไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำ ก็ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันยกใหญ่เลยทีเดียว พระเอกที่ตอนนี้ก็เหม่อลอย เขาที่ไม่คิดว่าเขาจะถูกตัดออกจากการแข่งบาสที่เขารักและห่วงแหนมากๆ จนไม่เป็นอันทำอะไรเลย นางเอกก็เป็นห่วงและคิดหาวิธีที่จะช่วยเขาให้ได้ ตกเย็น นางเอกก็ได้มาหาพระเอกที่สนามบาส เธอชวนเขาเล่นบาสด้วยกันเพื่อคลายความเครียด และปลุกไฟในตัวเขาให้ลุกโชนอีกครั้ง เธอไม่อยากให้เขายอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ ในที่สุด เธอก็หาวิธีช่วยเขาให้กลับมาทีมบาสอีกครั้งจนได้ ทางโรงเรียนที่มีประกาศให้นักเรียนม.6 เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา นางเอกจะใช้กิจกรรมนี้เพื่อทวงคืน MP3 ของทุกคน และทวงคืนตำแหน่งในทีมบาสให้กับพระเอกอีกด้วย ตกเย็นทั้งคู่ได้นัดมากินข้าวด้วยกันเพื่อที่จะคุยอะไรบางอย่าง และจู่ๆเฉินซิวอินและแม่ของพระเอกก็ได้มานั่งด้วยกันเฉย นางเอกที่อยากจะเคลียร์กับทั้งซิวอินและแม่เขาว่าพระเอกและนางเอกทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนกัน และอย่าเข้าใจพวกเขาผิดไปมากกว่านี้ เขาก็สตันไปเลย เพราะว่าเขาคิดกับเธอมากกว่าคำว่าเพื่อนไปซะแล้ว วันต่อมาถึงแม้ว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับการแข่งขันกีฬา แต่พอถึงวันลงชื่อกลับไม่มีใครลงชื่อเลยสักคนทำเอาพระเอกก็ปวดตาหมองอีกแล้ว เขาเลยระดมสมองกับคนในแก๊งช่วยกันหาวิธีที่จะทำให้ทุกคนลงแข่งให้ได้ เขาเลยสร้างสถานการณ์ต่างๆขึ้นมา ให้เหมาะกับกีฬาที่จะแข่ง โดยมีทุกคนในห้องเป็นผู้ถูกทดลอง จนในที่สุดทุกคนก็ยอมลงแข่งขันงานกีฬาจนได้ทุกคนในห้อง7ก็ขยันซ้อมกันอย่างขยันขันแข็ง ในวันนี้นางเอกที่มาแลกเลคเชอร์กับหลิวอินไปอยู่นั้น พระเอกก็ตามมาด้วยและทำตัวขัดหูขัดตาสุดๆ เป็นก้างขวางคอระหว่างอินไปกับนางเอกมากๆ พระเอกเลยเปิดศึกกับอินไปในการแข่งขันกีฬา ศึกระหว่างห้อง7และห้อง2ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เจียงตาลิ่งที่มีแข่งร้องเพลงรอบรองก็ดันตรงกับการแข่งวิ่งผลัดซะได้นางเอกที่จำได้ว่าตาลิ่งโด่งดังและประสบความสำเร็จในการแข่งขันร้องเพลงรอบรองนี้ เธอเลยอาสาที่จะลงแข่งวิ่งผลัดแทนตาลิ่งเอง นางเอกเลยวิ่งทดสอบให้ทุกคนได้ดู ทำเอาทุกคนก็อ้าปากเหวอไปตามๆกัน เธอวิ่งได้เร็วมาก เร็วกว่าผู้ชายบางคนด้วยซ้ำ แต่นางเอกก็ไม่ได้วิ่งแทนให้ฟรีๆ เธอให้ทุกคนสัญญาว่าต่อจากนี้จะส่งการบ้านให้ตรง ห้ามมาสาย ห้ามกลับก่อน และตั้งใจเรียนไปพร้อมกับเธอ และทุกคนก็โอเคตกลงยอมรับเงื่อนไขนี้ทั้งหมด ทุกคนก็ต่างจริงจังกับการเรียนและการซ้อมกีฬาอย่างมาก ขนาดคนที่ไม่เอาไหนอย่างจางเชาก็ยังหันมาสนใจการเรียนแบบผิดหูผิดตาสุดๆ หลังจากเรียนภาคค่ำและซ้อมวิ่งเสร็จแล้ว นางเอกที่กลับมาบ้านก็ต้องมาทะเลาะกับแม่ของเธอ แม่คิดว่าเธอเอาเวลาที่เรียนไปซ้อมกีฬาแบบนี้ จะทำให้ผลการเรียนของนางเอกแย่ลง และอาจจะสอบไม่ติดอย่างที่วางไว้ แม่เลยห้ามเธอไม่ให้ไปแข่ง แต่นางเอกก็บอกว่าการแข่งขันนี้สำคัญกับเธอมาก แม่เลยน้อยใจคิดว่าแม่ไม่สำคัญกับเธอเลยหรือไง จึงทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกัน ถึงแม้ว่าแม่จะกดดันเธอแค่ไหน แต่นางเอกก็ยืนยันว่าเธอจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาให้ได้ เพราะว่าชีวิตนี้ของเธอนอกจากการเรียน เธอเองก็อยากเพิ่มสีสันให้กับชีวิตตัวเองบ้างเหมือนกัน ไม่ใช่เรียนจนลืมใช้ชีวิตแบบนี้ โปรดติดตามคลิปต่อไปของพวกเราซึ่งเป็นตอนจบกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ